ถ้าเกิดขับรถช้า ไม่เมา
หรือสสส.ได้จัดทำโครงการการเสริมสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ปลอดภัย โดยการจัดกิจกรรมการอบรมสัมมนา
16 นาฬิกาเอาละค่ะทุกท่านค่ะ แย่แล้วแย่แล้วใครนัดกิ๊กไว้ สนับสนุนการเสริมสร้างการสร้างเสริมสุขภาพนะคะสสสนั่นเองนะคะแล้วก็ร่วมกัน
โดยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนฝ่าฝืนกฎหมายจราจร ตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีซึ่งมีสถานีตำรวจภูธรย้อนศรประกอบกับสถิติในการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่มีจำนวนสูงขึ้น สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจาก เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้แสดงออกถึงเหตุผลและการขับขี่ ในลักษณะฝ่าฝืน
นิ่มสุวรรณค่ะสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธร เชิญค่ะ
เรียนท่านพันตำรวจเอกภริกร สอนชัย รองผู้บังคับการ
ผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็รู้สึก ยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดนะครับโครงการนะฮะ
มีการกระทำความผิดกฎหมายจราจรจำนวนหลายแห่ง ซึ่งผู้ใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ทั่วไป และรถ จักรยานยนต์รับจ้าง
ในการลดอุบัติเหตุนะครับ ก่อนอื่นก็ ถูกคัดเลือกมาแล้วนะวันนี้นะครับในการอบรมเพื่อจะนำไปต่อยอด ในการ นะครับ สาเหตุอุบัติเหตุหลักๆนะ พี่ๆทุกคนพอจะรู้ไหมว่า อุบัติเหตุมักจะเกิดจากอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่แป๊บเดียวขึ้นมาเลยก็คือเรื่องเนี่ย ถามทุกคนว่าโอ๊ยน่าจะต้องเมาอะไรเงี้ย แต่มันมีหลายอย่างนะแต่ถ้าเกิดแล้วเป็นไงแรงไหมเร็วไม่เมาแต่ง่วง เห็นภาพข่าวไหม นะไม่ธรรมดาแล้วปีนเกาะเข้าไปชนชาวบ้านเขาฝั่งนู้นใช่ไหม อาจจะเกิดแต่แรงไหม ไม่น่าจะแรงเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยยอดเยี่ยมเลยค่ะ นี่วันนี้นะคะท่านประธานก็อยู่
จะเกิดใช่ไหมน่าจะนะ นะเร็ว นะ ไม่เมา รถขมอ่ะรถขม ไม่รถไม่รถนะ
เรารู้นะว่าท่านอยู่วินไหน 2 3 เฮ้ มือขวาลุง เดี๋ยวเถอะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พร้อมกัน